แต่หัวมันพยายามจะยกหัวขึ้นนะ
ถ้าแขนแข็งแรงมีแรงแล้วนะคลานแล้ว
อืม
อ่าแล้วกระดกตูดแล้ว
เหนื่อยละเหนื่อยละ เหนื่อยละ เอียงข้างเลยเห็นไหม
อืม
ดูดูดูขามัน <laughs>
พยายามจะเตะ พยายามจะเตะ ไอ้ละ ไอ้ละ
อะไรเลยอะไรเลย อะไรเลยเอ้ย 笑一个笑一个笑一个
จะพลิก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 
เออเออ笑一个笑一个
โอ้โอ้โอ้พยายามนะโอ้แล้วแล้วสู้สู้ โอ้เหนื่อย หอบ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย เอาเอาอีกทีนึงเออเออ
เวลามันไม่นอนก็ปล่อยคว่ำอย่างนี้เราก็เฝ้าอยู่ไม่เป็นไรหรอก
เอาแล้ว
คอจะได้แข็งอ่ะ
สู้สู้ เอ๊ะอีก
ดูเอียงเยอะเลยดูด้วยขามันดูดูดิ เหนื่อยละเหนื่อยก็พักดูดิเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย